สวัสดีครับ นี่ตัวนี้เป็นชุดกำคอลำกล้องสไลด์ 80 นะครับ พานท้ายกำคอเป็นทรงของ ลำกล้องสไลด์ 80 โดยเฉพาะนะครับนี่งานลายไม้แบบนี้ครับโอ้โหลาย นี่ครับ สุดยอดเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นกำคอเฉพาะ 80 เซนนะครับนี่ใส่ชุดยางสอด 2 ชั้นนะครับ เดี๋ยวมาลองเทสส่งลูกค้ากันดูครับ มาลองดูครับเจ้าของจาก จังหวัดจันทบุรีนะครับ ครับ ตัวนี้เป็น 80 เซนนะครับยางสอดพิเศษอีกต่างหากนะครับ80 เซนยางสอดครับ ผมใส่น่าจะทะลุ2ด้านนะครับ จากที่ผมดูนะครับ มาดูกันใหม่ครับ มือไม่นิ่งนะครับ ขอแก้มือครับ มือไม่ค่อยนิ่ง เหมือนเดิมครับเป้าล่าง ทะลุ2ลูกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกที่3ครับ ทะลุ3ลูกซ้อนนะครับ การันตีได้นะครับตัว 80 เซนนะครับปกติตัวยางธรรมดาก็ยิงแรงอยู่แล้วนะครับกระป๋องก็ ทะลุอยู่แล้วนะครับยิ่งมาเจอตัวอัปเกรดยางสอด2ชั้นตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่มีพลาดสักกระป๋องนะครับ ยิงกระป๋องไหนทะลุกระป๋องนั้นนะครับ ตัวนี้คือสุดๆนะครับ ชุด พร้อมยิงนะครับ990 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับเพิ่ม ชุดยางอัปเกรดต่างหากนะครับยางของผมจะมียาง ชุดธรรมดา 8 แรงนะครับ พร้อมยิง1ชุดแล้วก็สำรอง1ชุดนะครับตัวนี้เป็นชุดอัปเกรดซื้อเพิ่มนะครับก็ขอบคุณลูกค้าจากจันทบุรีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ